สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Journey of Happiness การเดินทางของความสุขนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินจังหวัดระนองนะครับ เราจะพาทุกท่านมาใช้ชีวิต Slow Life นะครับยามเช้า เดี๋ยววันนี้ที่นี่มีอะไรให้ทำบ้างเดี๋ยวเชิญรับชมพร้อมกันได้เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ นะครับอยู่กันที่บ่อพ่อนะครับซึ่งบ่อนี้ก็มีอุณหภูมิประมาณ 65 องศาเซลเซียสนะครับซึ่ง เป็น น้ำแร่ธรรมชาตินะครับซึ่งหลายๆคนก็บางคนก็มาเอาแกลลอนมาดูดน้ำนะครับไปแช่ขานะครับ แช่มือแช่อะไรต่างๆนะครับก็เป็นการดูแลสุขภาพได้ดีนะครับ โอ้ร้อน สวยงามนะครับ
น้ำใสใส
ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เรามาอยู่ในส่วนของลานโยคะร้อนนะครับของบ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับว่าเป็นพื้นนะครับและมีน้ำร้อน ไหลผ่านอยู่ด้านใต้นะครับทำให้พื้นเนี่ยมีความอุ่นนะครับซึ่งบางคนก็จะมา ลักษณะของการเล่นโยคะ นะครับหรือว่าอาจจะมีการมาบอดี้เวทนะครับหรือว่าอาจจะมานอน นะครับแล้วก็ รับไอร้อนนะครับของน้ำพุร้อนที่ขึ้นมาจากใต้ดินใต้พื้นเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการพักผ่อน อย่างหนึ่งนะครับและอาจจะเป็นการเบิร์นไปในตัวด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับเดี๋ยวลองนั่งดู อ๋อ ร้อนดี นอนกันไปเลย คือถ้า จะมาผมแนะนำให้อาจจะมีผ้าสักผืนนึงนะครับแล้วว่ามีเสื่ออะไรเงี้ยมาปูก่อนก็จะดีนะเพราะว่า ถ้านอนไปสดๆเลยเนี่ยจะค่อนข้าง ร้อนเกินไปสักหน่อย ถ้ามีผ้ามาลองสักชั้นกำลังดีเลยนะครับ ดีเลยครับ
ใช่ มากับไอ้ปอนี่ยุ่งเลย
ตรงนี้ก็เป็นสะพานไม้นะครับที่ อยู่มานานมากแล้ว เดี๋ยวเราลองเดินข้ามกันไปดูแต่ยังสภาพอะไรยังดูแข็งแรงดีนะครับ
น้ำแห้งไปเยอะป่ะ เมื่อก่อนหินมันไม่เยอะขนาดนี้
รู้สึกหินมันเหมือนมันมาจากไหนวะเนี่ย
รู้สึกเหมือนโลกเอียง
โลกหมุนนะ
ลงไปนอนข้างล่างนะ ลบยาวไปเกิน ทางเชียงใหม่
ก็ได้ สูดอากาศได้เต็มปอดนะครับได้ ชมภาพแสงอาทิตย์นะครับขึ้น พระอาทิตย์กำลังขึ้น มีคนเล่นน้ำกันแล้วนะครับแต่เช้าเลย <laughs> ไม่หนาวกันหรือไง
บ้านเราไม่มีฝุ่น PM คือแบบนะอากาศ
อากาศยังบริสุทธิ์นะครับถ้ามาแล้วก็สูดได้เต็มปอดเลยแล้วก็ สดชื่น พร้อมกับมีเสียงน้ำ ไหล เสียงนก เสียงอะไรด้วยก็ ผ่อนคลายนะครับรู้สึกรีแลกซ์ ใครที่จะมาเที่ยวระนองนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ จะใช้ชีวิต slow life เลยนะครับบรรยากาศเงียบสงบแล้วก็ มีเสียงน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา มีน้ำพุร้อนนะครับให้ได้พักผ่อนได้แช่ขา นะครับแช่ตัวแล้วก็ได้มานอนพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็ โอเคนะครับหลังจากที่เราเดิน เที่ยวกันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ รู้สึกเมื่อยเท้านะครับก็ที่บ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินเนี่ยนะครับก็จะมีที่ให้แช่เท้า นะครับก็ถือว่า ดีเลยนะครับ แช่ไปแล้วก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ ต้องปรับสภาพกันสักหน่อย แต่ว่าถ้าอยู่ตัวเรียบร้อยแล้วก็สบายนะครับ ค่อนข้างสบายเท้าเลย
ที่น้ำร้อนกับเพื่อนมันไม่ร้อนนะ
ครับก็ แช่เท้าไปนะครับสูดสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ไปนะครับชมวิวชมต้นไม้ชมอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ ชีวิต slow life นะครับก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆครับ อ๋อ ใกล้สุกแล้วครับอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นมาก็น่าจะหยิบกินได้เลย ก็สำหรับที่นี่นะครับบ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนที่ ดีมากๆนะครับได้มาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ มีน้ำพุร้อนให้แช่นะครับให้นอน พักผ่อนก็ถือว่าเป็นการใช้ชีวิต slow life ที่แบบว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับท่านใดที่มาเที่ยวจังหวัดระนองนะครับก็อยากให้ลองมาแวะเที่ยวที่บ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินกันดูนะครับ ก็ แนะนำให้มาช่วงเช้านะครับเพราะว่าคนจะไม่เยอะนะครับแล้วก็ บรรยากาศดีนะครับอากาศบริสุทธิ์ ดีเลยนะครับรู้สึกดีมากๆสำหรับใครชอบถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ